สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลจากสิ่งที่คุณอยากรู้ครับ วันนี้เรามีเอ่อข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ค่อนข้างน่ากังวลนิดหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือมีรายงานข่าวเรื่องการยิงปืนเกิดขึ้น ซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันพื้นที่แบบนี้เนี่ยข้อมูลจากแต่ละฝั่งเอ่อมันมักจะไม่ตรงกันเท่าไหร่
ใช่ค่ะ พอเป็นเรื่องชายแดนเนี่ยข้อมูลที่ออกมามักจะซับซ้อนนะคะ บางทีฝ่ายหนึ่งก็มองว่าเออเป็นการจงใจยั่วยุ
ครับ
อีกฝ่ายก็อาจจะบอกว่าไม่ใช่เป็นอุบัติเหตุเป็นเรื่องสุดวิสัยอะไรแบบนี้นะคะ
ถูกต้องเลยครับ แหล่งข้อมูลที่เรามีวันนี้ก็สะท้อนภาพนั้นชัดเจนเลย มีทั้งรายงานข่าวเอ่อเบื้องต้นจากฝั่งไทย
ค่ะ
แล้วก็มีคำชี้แจงเป็นทางการเลยนะฮะจากกระทรวงกลาโหมกัมพูชา แล้วก็ยังมีคำให้สัมภาษณ์ของผู้บัญชาการทหารในพื้นที่ของไทยเองด้วย
อืม ข้อมูลหลายด้านเลยนะคะ
เราเห็นภาพลำดับเหตุการณ์ชัดขึ้น แล้วก็เข้าใจมุมมองที่ต่างกันของทั้งสองฝ่าย ว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ค่ะ ดีเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ข้อมูลแรกสุดเลย ที่มาจากฝั่งไทยก่อน
ค่ะ
คือรายงานเบื้องต้นจากกองทัพไทย แล้วก็สื่อบางเจ้าเนี่ยระบุค่อนข้างตรงกันว่า มีทหารกัมพูชาใช้ปืนเล็ก ก็น่าจะปืนประจันการนั่นแหละครับ
ค่ะ อาวุธประจำการ
ยิงกระสุนมาประมาณเอ่อสามถึงห้านัด เข้ามาตกในฝั่งไทยเลย
ข้อมูลระบุพื้นที่เกิดเหตุไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ชัดเจนเลยคือบริเวณที่เรียกว่าภูผี อยู่ในตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษก็คือติดชายแดนเลย
อืม ซึ่งพอกระสุนมันข้ามแดนมาแบบเนี้ย
แน่นอนครับ รายงานแรก ๆ ก็มองว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่ปกติ อาจจะตีความไปถึงขั้นว่าเป็นการยั่วยุ
ค่ะ ก็สร้างความตึงเครียดขึ้นมาเลยนะคะ ในพื้นที่
ใช่ครับ
ก็คือเรื่องข้อตกลงหยุดยิงที่มีอยู่ระหว่างกันนะคะ
อ๋อ ใช่ใช่มีข้อตกลงอยู่
ค่ะ โดยเฉพาะฉบับล่าสุดที่ปุตราจายาที่เพิ่งตกลงกันไปไม่นาน การยิงข้ามแดนแบบนี้ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามถ้ามันเกิดขึ้นจริง มันก็สุ่มเสี่ยงนะคะ
เสี่ยงต่อการละเมิดข้อตกลง
ใช่ค่ะ เสี่ยงต่อการละเมิดข้อตกลง ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ให้ความสำคัญกับการรักษาสันติภาพตรงนี้มาก เพราะเรารู้กันว่าในอดีตพื้นที่นี้มันเคยมีความขัดแย้งรุนแรง
ครับผม
เพราะฉะนั้นการกระทำอะไรก็ตามที่อาจจะไปจุดชนวนขึ้นมาใหม่ได้เนี่ย เป็นเรื่องที่ต้องระวังมากๆค่ะ
ทีนี้พอมีรายงานจากฝั่งไทยออกมาปุ๊บเนี่ย ทางกัมพูชาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เขาออกมาเอ่อชี้แจงค่อนข้างเร็วเหมือนกัน
ค่ะ เห็นว่าทางโฆษกกระทรวงกลาโหมเขาออกมาพูดเองเลย
ใช่ครับ ในข้อมูลระบุชื่อเป็นพลโทหญิงมาลีโซเจตา
ค่ะ แล้วคำชี้แจงจากทางกัมพูชานี่เอ่อถือว่าต่างจากรายงานแรกของฝั่งไทยไปพอสมควรเลยนะคะ
ต่างกันคนละเรื่องเลยครับ ทางโฆษกกัมพูชาเนี่ยเขาปฏิเสธชัดเจนเลยนะฮะว่าไม่ได้มีเจตนายิงเข้าไทย ไม่ได้มีเจตนายั่วยุอะไรทั้งนั้น
แล้วเขาอธิบายว่ายังไงคะ
เขาบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุครับ คือมีทหารทำปืนลั่น
อ๋อ ปืนลั่น
ใช่ครับ ไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็แค่ สอง นัดเอง ไม่ใช่ สามถึงห้า นัดตามข่าวแรก แล้วก็ระบุเวลาด้วยนะฮะ ประมาณบ่ายโมงยี่สิบนาที สิบสามจุดสองศูนย์
อืม ที่น่าสนใจในคำชี้แจงนี้ ไม่ใช่แค่บอกว่าปืนลั่นนะคะ แต่เหมือนเขาพยายามให้ข้อมูลเพิ่มเพื่อลดความตึงเครียดด้วย
ครับ ยังไงครับ
คือโฆษกเขาบอกว่าหลังจากปืนลั่นตอนบ่ายโมงยี่สิบแล้วเนี่ย พอถึงเวลาประมาณบ่ายสองยี่สิบหกคือหลังจากนั้นประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
กลไกประสานงานชายแดนของทั้งสองประเทศ ก็ได้คุยกันแล้วเรื่องนี้
อ๋อ มีการคุยกันแล้ว
ค่ะทำความเข้าใจกันเรียบร้อย เขาบอกว่าเรื่องคลี่คลายไปแล้วด้วยดี
อ๋อ เหมือนจะบอกว่า เออ มันมีเรื่องจริง แต่เป็นอุบัติเหตุนะ แล้วเราก็เคลียร์กันแล้วนะ จบแล้วนะ อะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะประมาณนั้นเลย แล้วก็ยังย้ำด้วยว่ากัมพูชายังยึดมั่นในเรื่องการรักษาสันติภาพ ความร่วมมือตามแนวชายแดน อ้างถึงข้อตกลงหยุดยิงที่ปุตราจายาด้วย
ที่เพิ่งลงนามไปไม่นาน
ค่ะ ที่ลงนามไปเมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคม บอกว่ายังยึดมั่นข้อตกลงนั้นอยู่ คือส่งสัญญาณว่ากัมพูชาไม่ได้มีเจตนาจะละเมิดอะไรเลย
ฟังดูเหมือนเรื่องน่าจะจบแค่นี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าชี้แจงแล้ว เคลียร์แล้ว ยืนยันเจตนารมณ์แล้ว
ค่ะ ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น
แต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ มันมีข้อมูลเอ่อเพิ่มเติมออกมาอีก จากผู้บังคับบัญชาระดับสูงของไทยในพื้นที่เลย คือพลโทบุญสินภาคกลาง แม่ทัพภาคที่สอง
อ๋อ ท่านแม่ทัพภาคให้ข้อมูลเองเลย
ใช่ครับ ซึ่งท่านก็ให้รายละเอียดลำดับเหตุการณ์ในมุมของฝั่งไทยที่อยู่ในพื้นที่ปฏิบัติการจริง ซึ่งเอ่อมีดีเทลที่ต่างจากคำชี้แจงของกัมพูชาพอสมควรเลย
การให้ข้อมูลจากผู้บัญชาการในพื้นที่โดยตรงแบบนี้มักจะให้รายละเอียดเชิงปฏิบัติการที่ต่างจากเอ่อภาพรวมของกระทรวงกลาโหมได้ค่ะ มันเป็นมุมมองจากหน้างานจริง
ครับผมตามที่ท่านแม่ทัพภาคสองให้สัมภาษณ์เนี่ย เหตุการณ์มันเกิดช่วงเวลาใกล้ๆกัน ประมาณบ่ายโมงครึ่ง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
อ๋อ เวลาใกล้เคียงกับที่กัมพูชาบอก สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที
ใช่ครับ ต่างกันนิดหน่อย ท่านเล่าว่าทหารไทยที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามปกติในฝั่งเราเนี่ย ไปเจอการเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาประมาณ สองถึงสาม คน
ค่ะ
แถวๆ ใกล้ๆ แนวรั้วลวดหนาม ซึ่งดูแล้วมีท่าทีเอ่อเหมือนจะล้ำเข้ามาในเขตไทย
ซึ่งการตรวจพบการเคลื่อนไหวใกล้แนวชายแดนแบบนี้ ก็เป็นเรื่องปกติที่หน่วยลาดตระเวนต้องจับตาดูอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับ ทีนี้ประเด็นสำคัญคือ พอทหารไทยเห็นแบบนั้นก็ทำตามขั้นตอนคือแจ้งเตือนไปก่อน
อ๋อ เตือนก่อนไม่ได้ยิงทันที
ครับ เตือนทหารกัมพูชากลุ่มนั้นไปก่อน แต่ปรากฏว่าพอเตือนไปแล้วเนี่ย ทหารกัมพูชากลุ่มนั้นเอ่อไม่ได้ถอยออกไปทันที
อ้าว แล้วยังไงต่อคะ
แต่กลับใช้ปืนเล็กประจำกาย ยิงขึ้นฟ้าครับ
ยิงขึ้นฟ้า ไม่ใช่ปืนลั่น
ไม่ใช่ปืนลั่นกลับแล้วก็ไม่ได้ยิงเข้ามาในเขตไทย ไม่ได้ยิงใส่ทหารไทย แต่เป็นการยิงขึ้นฟ้า ซึ่งมันก็ยังเป็นการใช้ปืนในสถานการณ์ที่ตึงเครียดอยู่ดี
อืม การยิงขึ้นฟ้าในสถานการณ์แบบนี้ มันตีความได้หลายอย่างนะคะ อาจจะเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง หรือเป็นการตอบโต้การเตือน แต่ไม่ว่ายังไงการใช้ปืนในพื้นที่ละเอียดอ่อนแบบนี้ มันก็สร้างความเข้าใจผิดได้ง่ายอยู่แล้วค่ะ
แล้วพอฝั่งทหารกัมพูชาเขายิงขึ้นฟ้าหลังจากเราเตือนไปแล้วเนี่ย ทางทหารไทยก็เลยจำเป็นต้องเอ่อดำเนินการขั้นต่อไป
เพื่อป้องกันตัว
ใช่ครับ เพื่อป้องกันตนเองรักษาอธิปไตย ตามที่ท่านแม่ทัพภาคสองบอกคือ ได้ทำการยิงตอบโต้กลับไป
อ๋อ มีการยิงตอบโต้ด้วย
ครับ แต่ท่านไม่ได้ระบุจำนวนนัดหรือลักษณะการยิงชัดเจนนะครับ แต่บอกว่าเป็นการยิงเพื่อผลักดันให้ทหารกัมพูชากลุ่มนั้นล่าถอยกลับไป
แล้วเขาก็ถอยไปไหมคะ
ถอยครับ ได้ผล ทหารกัมพูชากลุ่มนั้นก็ล่าถอยกลับเข้าเขตตัวเองไป แล้วหลังจากนั้นสถานการณ์ก็กลับสู่ภาวะปกติ ไม่ได้มีอะไรต่อเนื่องหรือบานปลาย
โห จุดนี้เป็นข้อมูลสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้เห็นภาพจากมุมของทหารไทยในพื้นที่ ซึ่งมันต่างจากคำว่าปืนลั่นอย่างชัดเจนเลย
ใช่ครับ
มันมีลำดับเหตุการณ์ มีการเผชิญหน้า การเตือน การยิงขึ้นฟ้า แล้วก็การยิงตอบโต้
ครับผม
แล้วถึงแม้สถานการณ์จะคลี่คลายแล้ว แต่ทางกองทัพภาคที่สองก็ยังเน้นย้ำว่าต้องเฝ้าระวังเข้มงวดต่อไปใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ยังต้องเฝ้าระวังการลักลอบข้ามแดน แล้วก็มีอีกปัญหาที่น่ากังวลมากในพื้นที่ คือการลักลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดในฝั่งไทย
อันนี้น่ากลัวมากค่ะ เป็นภัยคุกคามต่อทั้งทหารและชาวบ้านเลย
ครับ
พอเราเอาข้อมูลทั้งสามส่วนมาวางเรียงกันแบบนี้ โอ้โห เห็นความต่างชัดเลยนะคะ
ค่ะ
ชัดเจนมาก
ครับ
เริ่มจากรายงานข่าวแรก ยิงเข้ามาในเขตไทย สามถึงห้า นัด อันนี้ดูจงใจ
ครับ
ตามมาด้วยกัมพูชาบอก ปืนลั่น สอง นัด เป็นอุบัติเหตุ เคลียร์แล้ว
อืม
ปิดท้ายด้วยแม่ทัพภาคสองบอก เจอทหารจะล้ำแดน เตือนแล้วเขายิงขึ้นฟ้า เราเลยยิงตอบโต้
สามเรื่องเล่าที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ความแตกต่างแบบนี้มันก็สะท้อนความซับซ้อนของการสื่อสาร การรับรู้เหตุการณ์ในพื้นที่ชายแดนนะคะ คือแต่ละฝ่ายอาจจะมีข้อมูลไม่เหมือนกัน หรือมีมุมมอง มีการตีความที่ต่างกันไปตามบทบาทหน้าที่ค่ะ
ครับ
หรือก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีการเลือกนำเสนอข้อมูลในมุมที่เอ่อเป็นประโยชน์กับฝ่ายตัวเองมากที่สุด ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในการทูตการทหารระหว่างประเทศอยู่แล้วค่ะ
เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นในโซเชียลมีเดียไทยเหมือนกันนะฮะ มีคนหยิบคำว่าปืนลั่นมาพูดถึงเยอะเลย
อ๋อเหรอคะ
ครับ อย่างในเพจกองทัพทันกระแสตามข้อมูลที่เรามีเนี่ย เขาก็ตั้งข้อสังเกตแบบว่าแซวๆนิดหน่อย
ค่ะแซวว่ายังไงคะ
เขาเอาเวลาที่กัมพูชาอ้างมาเทียบกัน คือปืนลั่นครั้งแรก สิบสามจุดสองศูนย์ น กับเวลาที่บอกว่ามาคุยกันตอน สิบสี่จุดหนึ่งหก น แล้วก็ถามประมาณว่าปืนลั่นทุกชั่วโมงเลยเหรออะไรทำนองนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็สะท้อนว่ามีคนไม่ค่อยเชื่อคำอธิบายเรื่องปืนลั่นเท่าไหร่
อืม ก็เป็นการตั้งคำถามที่เข้าใจได้นะคะ เวลาข้อมูลมันขัดแย้งกันแบบนี้ แต่ถ้าเรามองในภาพรวมนะ ไม่ว่าจริง ๆ แล้วมันจะเป็นอะไรกันแน่
ครับ จะเป็นปืนลั่นจริง
ใช่ จะเป็นปืนลั่นจริง ๆ อย่างที่กัมพูชาว่า หรือจะเป็นการยิงขึ้นฟ้าหลังถูกเตือนแบบที่แม่ทัพภาคสองบอก หรือแม้แต่การยิงเข้ามาตามรายงานแรก ๆ เลยก็ตาม
ครับ
ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ การใช้เสียงปืนในพื้นที่ชายแดนที่มันเปราะบางอยู่แล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่งค่ะ แล้วก็สุ่มเสี่ยงมาก
แค่มีเสียงปืนดังขึ้นมาไม่ว่าจะจากอะไร มันก็พอแล้วที่จะทำให้สถานการณ์มันตึงเครียดขึ้นมาได้
ๆ ถูกต้องค่ะ มันอาจจะเข้าข่ายละเมิดเจตนารมณ์หรือแม้กระทั่งตัวข้อตกลงหยุดยิงได้เลย ถึงจะไม่ได้ตั้งใจให้เป็นเรื่องใหญ่โตก็ตาม
อืม
แต่การกระทำแบบนี้มันสร้างความหวาดระแวง สร้างความไม่ไว้วางใจ สร้างบรรยากาศตึงเครียดขึ้นมาโดยไม่จำเป็นเลย ซึ่งมันกระทบต่อความพยายามสร้างสัมพันธ์ที่ดี การแก้ปัญหาระยะยาว
ครับ
มันเหมือนเราโยนหินลงไปในน้ำนิ่งๆอะค่ะ อาจจะสร้างระลอกคลื่นที่เราคาดไม่ถึงตามมาก็ได้
แล้วผลกระทบที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้อยู่แค่ในวงการทหารหรือการทูตนะครับ มันลงไปถึงชาวบ้านเลย
ใช่ค่ะ กระทบชีวิตประจำวันเลย
มีรายงานตามมาว่าทางศูนย์วิทยุฝ่ายปกครองอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ซึ่งก็อยู่ติดๆกันกับศรีสะเกษชายแดนเดียวกันเนี่ย มีการสั่งการด่วนเลย
อ๋อ สั่งการอะไรคะ
เป็นลักษณะเตรียมความพร้อมในพื้นที่ครับ ให้พวกผู้นำหมู่บ้าน กำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ชรบคือชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
ค่ะ อาสาสมัครในพื้นที่
ใช่ครับ ที่อยู่ในหมู่บ้านตามแนวชายแดน โดยเฉพาะพื้นที่อ่อนไหวอย่างแถวแถวปราสาทตาเมืองทม ปราสาทตาควาย ให้เตรียมพร้อมเข้าประจำหน่วยทันที
โห แม้จะยังไม่มีคำสั่งอพยพจริง
ยังครับยังไม่มีแต่การเตรียมพร้อมระดับชรบแล้วก็มีแผนอพยพสำรองไว้เนี่ย มันก็บอกเราว่าทางการในพื้นที่เขาไม่ได้ประมาทเลย
ๆ ค่ะ ต้องพร้อมรับมือตลอดเวลา
ใช่ครับ นี่คือชีวิตจริงของคนแถวชายแดนเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกตัวอย่างที่ชัดมาก ที่กระทบวิถีชีวิตชาวบ้านโดยตรงเลย คือมีรายงานว่าทางการสั่งปิดตลาดนัดบ้านภูดิน
อ๋อ ตลาดนัด
ค่ะ บางข่าวก็เรียกว่าตลาดนัดคลองถมบ้านพนมดิน สั่งปิดแบบกระทันหันเลยนะคะ
ตลาดนั้นนี่คือหัวใจของชุมชนชายแดนเลยนะฮะ ทั้งการค้าขายจับจ่ายใช้สอย
ใช่ค่ะสำคัญมาก การสั่งปิดกระทันหันแบบนี้กระทบชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าเยอะมากเลยค่ะ ทั้งรายได้ทั้งชีวิตประจำวัน
มีรายละเอียดด้วยว่าเขาประกาศแจ้งเลยให้คนที่กำลังซื้อขายของอยู่รีบเก็บของกลับบ้านไปก่อนเลย
เพื่อความปลอดภัย
ครับ เพื่อความปลอดภัย เตรียมพร้อมเผื่อมีอะไรเกิดขึ้น ภาพแบบนี้มันสะท้อนความเปราะบาง ความไม่แน่นอนที่คนในพื้นที่เขาต้องเจอจริง ๆ เวลาชายแดนมันตึงเครียดขึ้นมา
นี่คือต้นทุนที่มองไม่เห็นนะคะ ของความขัดแย้งหรือความตึงเครียดตามชายแดน แม้จะเป็นแค่เหตุการณ์ยิงปืนเล็ก ๆ ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตาย
ครับ
แต่แรงกระเพื่อมของมันเนี่ย มันส่งผลต่อความรู้สึกปลอดภัย และก็วิถีชีวิตปกติของผู้คนจำนวนมากได้เลยค่ะ
เอาละครับ ถ้าจะให้สรุปสิ่งที่เราเจาะลึกกันวันนี้จากข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ย ประเด็นหลักๆ เลยก็คือมันมีเหตุการณ์ใช้ปืนเกิดขึ้นจริง แถวๆชายแดนไทยกัมพูชาใกล้ๆภูผีศรีสะเกษ
ค่ะ เกิดขึ้นจริง
แต่คำอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย มันต่างกันมากอย่างมีนัยสำคัญเลย
ใช่ค่ะ เรามีอย่างน้อยๆ ก็ สาม เวอร์ชั่นที่ไม่ตรงกันเลย คือ หนึ่ง กัมพูชายิงเข้ามาในเขตไทย สามถึงห้า นัด อันนี้คือรายงานแรกๆ
ครับผม
สอง ทหารกัมพูชาทำปืนลั่น สอง นัดเป็นอุบัติเหตุแล้วก็เคลียร์กันแล้ว อันนี้คำชี้แจงโฆษกกหกัมพูชา
ครับผม
และ สาม ทหารไทยเจอทหารกัมพูชาใกล้แนวรั้ว เตือนแล้วแต่เขายิงขึ้นฟ้า เราเลยยิงตอบโต้จนเขาถอยไป อันนี้จากแม่ทัพภาคที่สอง
ซึ่งความแตกต่างตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้สถานการณ์มันดูซับซ้อน แล้วก็คงต้องติดตามกันต่อไป ว่าจะมีการดำเนินการหรือมีการสื่อสารอะไรเพิ่มเติมระหว่างสองประเทศหรือเปล่า เพื่อให้มันชัดเจนขึ้น แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก
ค่ะ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็เป็นไปตามที่ปรากฏในแหล่งข่าวที่เราได้มานะคะ เราไม่ได้ตัดสินว่าเรื่องไหนจริงทั้งหมด แต่พยายามทำความเข้าใจมุมมองที่ต่างกัน
ครับ
สิ่งที่อาจจะชวนให้เราคิดต่อจากเรื่องนี้ก็คือ ในสภาวะที่ข้อมูลข่าวสารจากพื้นที่อ่อนไหวอย่างชายแดน มันขัดแย้ง มันสับสนได้ง่ายแบบนี้ อะไรคือหัวใจสำคัญหรือความท้าทายที่สุด ในการที่จะสร้างกลไกสื่อสาร
อืม
สร้างความเข้าใจ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือสร้างความไว้วางใจระหว่างกัน ให้สามารถจัดการกับข้อมูลที่มันขัดแย้งกันแบบนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ เพื่อไม่ให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่
ใช่ค่ะ เพื่อไม่ให้ความเข้าใจผิดเล็กๆ น้อยๆ หรืออุบัติเหตุ กลายเป็นชนวนของความตึงเครียด หรือความขัดแย้งที่มันใหญ่เกินกว่าเหตุการณ์จริงในอนาคตได้ อันนี้คงเป็นคำถามสำคัญที่ทั้งสองฝ่ายต้องหาคำตอบร่วมกันต่อไปค่ะ